ห่อที่ไล่ก็สร้างแล้ว
กูทายละเด้
ขาดห่อมันงาม
กล้วยมันน้อย เพื่อนเจ้ากับปานน้อยให้เจ้า
ไปหากล้วยด่างมาม่าน
เอง เนี่ยก่อนเลย
ใส่อันละสองลิ้นโหลดกันว่ามันหน่อยก็ได้
ช่วยช่วยดา
โอ้ยเล็บมึงนะ
นี่อย่างไอ้นั่น
ไอ้เรื่องงาม
เห็นว่ามีอยู่เด็กบักหลาย
บักลายบอก
เอเวซิ
มา สิเฮ็ดไปไหนงวดต้นต้นนะ
งวดสิแลนส้นเจ้าเด้
เราใส่เสื้อถึงว่างวดตื่นบานนี่ใส่เข้างวดสิบ่ได้กำไรดอกกันฮอรุ่น
ว่าเตือนบานนี่ ตองแตก
โอ้ย
แต่นั่นแล้วเฮ็ดเล่นมันห่อใหญ่โพดลูก
แน่ๆพอแล้วหน่อย
งวดตื่นบานนี่เต้นก็ยิ้มเต้นตก
กินสองคน เออก็เอารุ่นน่ะนะตู้น้อยเราจะไม่ได้กินหลาย
โอ้ย
เต้นตกคนละที่บานนี่
เอามันคือย้อนเสียงมาฟังนี่
ย้อนที่เล็บแดงไป
อันว่าสิอันว่าสิบ่แลนส้นดาก
ว่าตื่นคิดว่าตื่นเล็บเต้น ไปก็ได้มันได้อันนั้นกับว่ากัน ใส่ก็ซื้อไปได้ห่อเนาะ จ้าเขาสั่งหลายปานใด สั่งแหละได้ทุกกินไปเบิดแล้ว เล็กน้อยมันกินร้อนๆมันก็ออกมาเอาไปกินละหันไปกินเบิดเพราะกันละ ขายแต่ขนมน่ะ เขาบ่มักขนมก็เอาแต่ขนมมาขาย
ตอนหิวข้าว กิน
นี่แน่สรุปแล้วมึงสิมึงมึงจังไหนนี่มึงมากินได้เซนมาดิ
โอ้มานางซิม
โอ้ย
จะเมาผ้าไปว่าทั้งพอทั้งเส้นไป
เป็นหยังมันขาด
เอามันบ่ได้เขาย่างที่หันนี่
เขาขึ้นเขาก็ออกมา อิ่มอิ่ม นี่แน่ไม่ได้กินข้าวเที่ยง
อิ่มน้ำสำราญของเรายังมือ
กินลงแล้วก็กินกล้วยลงใส่มันก็สิอิ่มละเด้ ดังไฟไว้ เอากับไปอันนั้นแม่กับไปขนมเป็นขนมมกเอาก็จะไปยากแค่หยังไปเฮ็ดบ่ได้ยาก
นี่ขนมหมูอีกเลย ป้าคนเดียว
มีหมูน่ะลี่ล่าอยู่บาทนี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงว่ากูสิตัดคลิปจังไหนเอากูสิบ่เอาเสียงเว้าลงเลยบ่เถอะกูจะใส่เพลงอย่างเดียว
ใส่อย่างเดียวค่ะเอาเสียงเบาลง
ติ๊ก ติ๊กตักติ๊กตักติ๊ก
เขามันเหนียวกับคุณเทือมันก็เลยตักยาก
เอา
บ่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 มึงอ่อนมึงอ่อนมึงอ่อน
แมน
เอา
บ่
อ่อน
มันเหนียวปกติมันไม่ได้ตักยาก
บ่เขามันอ่อน
ยางมันหลาย เอาของไม่ยางมันหลาย
โอ้กูขี้เกียจเล็บเด้
แม่ไม่ได้กินอ่าไปนัดเดี๋ยวมาเด้อข่อยบ่ให้ทายคลิปข่อยเด้อ
บ่รู้หรอกกูได้ละสามนาทีล่ะ
เดี๋ยวเอายาเด้อข่อย ข่อยบ่ไปแช่ให้เจ้า
แซ่กูเนี่ยมึงบ่แซ่กูกูสิแซ่ไปหามึงเอง
จะซ้าข่อยสิลบแท็กของ เอ้ยยาไอ้นั่นยา
กินจะนอนก็ห่อขนมอีก
มึงกินไปได้ค่ำแล้วนี่ยิ้มละไป <laughs>
ที่มาทายอีกได้เลยเฮ็ดใส่ขนม
ต้นหน่อยแล้วยังมาอิ่ม
โอ้ยบักเพียงมันเอายังไปจังหันมันห่อเอานี่บ่ไป
ห่อนี่แหละ แดงมันซีบเบิ่งแม่นี่ก็กลับมาห่อเอามัน
อีหมูมึงได้จักอันละไปอยู่นี่กูจะให้มันแล้วจักอันหนึงหั่นนะ
ว่า หอยได้เขาหอยได้นี่
เอากูว่าในท้ายได้อยู่
มันเสียงมันก็เลยต้องได้เปลี่ยนข้างเห็นบ่
โอ้นั่น
ได้
โอ้ยมันก็คือคนละ
โอ้ย ใส่บาทคือเก่าหรอ ไม่น่าเจ็บหลาย ติดเบิดทั้งหมู่บ้าน
อุกอังอยู่นี่
ตองแข็งกระแตกตองอ่อนกับบ่เป็นส่งนะ
นี่แผนกจังอันนี้
แม่เพียงตองหน้าตอง
Yes so
กูถ่ายภาพนิ่งอันนั้นไว้อันนั้นไว้บ่วะ
ใช้ขนมยังมาแบบแป้งสิเบิดเลย
ไข่วางแล้วมันคือข่อย
แป้งใส่กินกินแต่ทันคือ ใส่ขนมกับแป้งก็พอดีกัน
ว่ามันย้อนแสงว่ะ
อืม
โอ้ยปานได้เดียวรถ
กับลูกยาย
ยาย ใช้เก่ง
<laughs>
ว่า สร้างว่าแบบนอกกับลูกยายหวีค่ะลูกยายหวีจนเริ่ม
พอแล้วถ้านี่หลายลูก
มันงามกว่าแม่มันซื่อ
อ๋อ
มึงว่ากูผู้ใดเดี๋ยวนี้
<laughs>
มึงว่ากูซาไปฮอดใจ
ซาซาอยู่
มึงว่ากูซาไปฮอดใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจังเปิดบ้าน
ขั้นตอนแรกเออค่าน้ำมัน
เออ
เบิ่งหน้าอีท่าน้ำมันเลย
ทิมไปฮอดแม่
<laughs>
น้ำมัน ยายบีบอกให้
ลูกสาวเนาะ
ลูกสาวเขากล้อง
โอ้ยคันข้อยอยากดูเฮ็ดนั่นได้หลายคลิปแล้วด้วยน่ะแต่ข้อยบ่เฮ็ด
มึงนั่นบ่เฮ็ดน้ำกูหันกันอะไรทางกูดังมากนั่นแล้ว
เอ๊ะ
ถ้าตองได้แล้วก็มาจกอันนี้บัดนี้
โจกอีหยังโอ้ยบอกไม่ถึงเนี่ยจับ
จกแป้ง
มาเฮ็ดปั้นก้อน
เออ
ไม่ใช่โจก
ปั้นก้อน
ปั้นก้อนใส่ไส้
เออปั้นก้อนแล้วก็บีบีบีออกใส่ไส้
ให้เป็นวงกลมแล้วก็ไส้เปะใส่
นี่หมูหาก่อนนั่นเออเขาอยู่
ข่อยซื้อพิมพ์ข่อยซื้อพิมพ์ขอลอง โอ้
แล้วก็มาโยนลง น้ำมัน แล้วก็ใส่ตอง
เอาคือนั่นเครื่องหมอ ไม่ได้เครื่องหมอ บ่ แม่ไปแล้วยังบ่ทันได้เครื่องพอได้ละหมอ
มาท่านไหนฮอกกะฮอตัว
แป้งก็เบิดแล้วนี่ แป้งก็สิเบิดแล้วยังบ่เครื่อง
บ่
เอามาจิ้มร่างมาใส่เอา แป้งก็สิเบิดแล้วนี่แหม บ่เบิด
เสร็จแล้ว